เป็นชาเขียวปั่นนะครับผมมานั่งกินแล้วก็ดูบรรยากาศข้างหลังผมดูดิ โอ้โหอย่างฟินฟังดนตรีคอเบาๆจากทางร้านที่เปิดให้นะ โอ้โหมันรู้สึกรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์มากเลยทุกคนอร่อยมาก สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ WeDev Channel นะครับผมวันนี้ผมจะพาไปที่ชลธารคาเฟ่นะครับผมอยากไปกันหรือเปล่าอยากไปหรือเปล่า ไม่อยากเหรอเออไม่ไป <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เดี๋ยวเป็นว่าเราจะไปเที่ยวที่ชลธารคาเฟ่กันนะครับไปดูกันว่าวันนี้จะมีอะไรที่นั่นบ้างนะครับผมรอติดตามกันนะพร้อมแล้วก็ let's go ในที่สุดเราก็มาจะถึงแล้วนะครับผม ป้ายโลนรถบรรทุกบังนิดนึงนะครับ เลยเลย และแล้วนะครับทุกคนผมก็มาถึงชลธรผมก็มาถึงชลธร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  คาเฟ่แล้วครับมันเป็นเหมือนเป็นสวนนะ ดูมันเป็นสวนธรรมชาตินะดู ทางเข้าก็จะมีป้ายน้ำตกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงตอนนี้ร้อนมากมาถึงประมาณบ่ายโมงนะทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะ เนี่ยทางเข้าเขา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในนั้นน่ะจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมผมก็ไม่เคยมานะมันครั้งแรกเหมือนกันนะ ในระหว่างทางก็จะมีแบบ ช่วงให้แวะเข้าไปถ่ายรูปได้นะดูตรงเนี้ย ก็จะมีแบบ อย่างเงี้ยทางเข้า <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าเข้ายังไงมันรกมากเลย แล้วก็จะมีฝั่งตรงข้ามนะที่แบบว่ามีเหมือน เหมือนหมอกจำลองนะ แต่มันเหมือนเป็นไอ้น้ำอ่ะที่เขาพ่นออกมา อย่างเงี้ยครับทุกคน เป็นละอองน้ำนะพ่นๆออกมาจากหัวเนี่ย เห็นไหม เห็นหัวนี่ไหมเออเขาจะทำเป็นละอองเหมือนอารมณ์คล้ายๆหมอก อารมณ์คล้ายๆหมอกนะ ดูสิทุกคนดูข้างหลังผม คือแบบมันดีอะ วันหยุดอย่างเงี้ยมาพักผ่อนแบบนี้ได้เลยนะทุกคนดูดิ เห็นปะ โอ้โห อย่างสวยทุกคน นี่แค่ทางเข้านะครับผมยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยว่ามันมีอะไร แต่บอกได้เลยว่าฟีลธรรมชาติมากๆเลยครับพอเดินเข้ามาอีกนะครับก็จะเจอแบบ สะพานตรงนี้นะเอาไว้เชื่อมเดินเข้าไปตรงนู้นนะครับแล้วก็จะมีน้ำตกข้างในด้วยเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวผมพาไปดูเลย ทุกคนดูครับ อันนี้มีดอกไม้อย่างเงี้ยด้วยนะ ระหว่างทางอย่างเงี้ยนะ เนี่ยดูสิมันเป็นมันเป็น ไอน้ำนะครับผม ไม่ใช่หมอกนะแต่เป็นไอน้ำ แล้วก็จะอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะเนี่ยตัวนี้มีน้ำตกด้วย แล้วก็จะมีปลาด้วยนะเห็นไหม โอ้ เอาจริงๆนะก็ฟินดีนะครับผมดูดิ ตรงนี้ก็มีปลานะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ เฮ้ยคือแบบดีอ่ะทุกคนไม่ผิดหวังนะ ไม่ผิดหวังที่มาบอกเลยใครที่อยากมามาได้นะผมว่าไม่ผิดหวังมาแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะสวนเขาค่อนข้างใหญ่อยู่นะแล้วก็มี จุดที่ให้ถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลย มีน้ำตกมี แม่น้ำแหละไม่ใช่แม่น้ำสิ มีลำธารไม่ใช่ไม่เชิงลำธารตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะดูข้างหลังผมอะ เป็นมุมสวยๆถ่ายรูปได้เลย ดู ม่านม่านหมอกน้ำจำลองนะครับเป็นไอน้ำที่เขาพ่นออกมา ถ่ายติดก็จะเป็นเหมือนหมอกนะครับผม สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมใครอยากมามาได้นะลองมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อน้ำตรงนี้นะ แล้วก็จะมี ปลานะครับผมเป็นสะพานให้เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะอุ้ย เมื่อกี้ปลากระโดด <laughs> ปลากระโดดใส่เราแต่โซนพื้นตรงนี้ค่อนข้างเปียกนะแล้วก็แอบลื่นๆนิดนึงใครที่มาก็เดินระวังระวังหน่อยแล้วกันนะ รองเท้าผมแอบลื่นๆนิดนึงนะ ถ้าเดินต้องระวังดีๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน ที่นั่งข้างในนะครับในบรรยากาศห้องแอร์นะฮะคิดว่านะตรงนี้เราก็เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะ ละอองน้ำเยอะมากเลย ตอนนี้ผมยังหาที่สั่งอาหารไม่เจอนะยังเดี๋ยวต้องไปหาที่นั่งดูก่อนนะครับทุกคนนี่คือตรงทางเดินนะครับผม เย็นมาก รู้สึกเย็น ตรงนี้เหมือนทางเดินมาห้องน้ำเลย <laughs> โอ้ดูห้องน้ำเขาก่อนครับผม เนี่ยห้องน้ำเขาจะเป็นแบบนี้ ผมหาที่สั่งอาหารแต่ดันมาเจอห้องน้ำนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปที่อื่นดีกว่าข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นอีกตรงหนึ่งนะครับที่สามารถเดินเข้าไปข้างในได้นะแล้วก็มีเหมือนน้ำตกข้างบนอีกตรงหนึ่งเห็นไหม ตรงนั้นอะน้ำตกตรงนั้นอะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับผม ไม่รู้ข้างในมีอะไรเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแล้วกัน เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับนั่งได้นะ แต่ค่อนข้างร้อนนะทุกคน มันไม่มีราคา แล้วตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเหมือน ที่พักนะผมไม่แน่ใจว่ามีที่พักด้วย นี่ก็จะเป็นเหมือนห้องพักนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ ก็จะไปลำบากนิดนึงมันเป็นเหมือนห้องพักนะทุกคน น่าจะเป็นห้องพักแหละดูจากทรงแล้ว น่าจะไปต่อไม่ได้นะน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นเวิ้งๆตรงนี้ สามารถมานั่งพักผ่อนชมวิวอะไรอย่างนี้ได้ดูน้ำตกได้ ดูน้ำตก นี่ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะ อันนี้ยื่นสุดแขนแล้วเนี่ย ก็จะมีน้ำตกตรงนี้นะครับผมสามารถถ่ายรูปได้นะ เดี๋ยวผมไปตรงอื่นดีกว่านะทุกคนครับณเวลาตอนนี้ก็คือประมาณบ่ายโมงเนาะ ที่ผมมาคนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ คนก็พอมีแหละแต่ว่า ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นช่วงที่ผมมามันเป็นช่วงบ่ายก็ได้มั้งคนเลยไม่ค่อยเยอะแต่เท่าที่ดูคือคน โอเคอ่ะ มันไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนะครับดูจากข้างหลังก็ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคเลยแหละผมว่า มาพักผ่อนหย่อนใจมาทานข้าวขนมหวานอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ แถมยังมี วิวชิคๆสวยๆนะครับผมให้ไว้ถ่ายรูปด้วยนะ ไม่ได้ถ่ายเมนูนะครับทุกคนเขาเก็บไปก่อนนะครับถ่ายไม่ทันเอาเป็นว่าอาหารที่มีณตอนนี้นะราคา ราคาไม่ได้แพงอะไรมากนะครับราคาสมเหตุสมผลนะแต่ต้องดูอาหารอีกทีนึงนะว่ามันจะเป็นยังไงนะผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาอาหารเหมือนกันเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม ร้านก็จะมีด้านในที่เป็นห้องแอร์เย็นกับด้านนอกที่ผมนั่งแบบนี้นะทุกคน เนี่ยนะ ผมก็นั่งอยู่ข้างนอกก็นั่งสัมผัสบรรยากาศตรงนี้ไปนะครับผม ข้างๆตรงนั้นก็จะมี เหมือนกับชิงช้าไว้นั่งด้วยนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันหลังหลังกินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมพาไปดูนะว้าวนี่นะครับทุกคนอาหารมาแล้วนะครับผมอันนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับผมอันนี้คือตำข้าวโพดนะครับผมแล้วก็นี่ ผัดฉ่าทะเลนะครับผมแล้วก็ข้าวหนึ่งหม้อนะครับผม อาหารสมกับราคานะได้เยอะอยู่นะทุกคนดูดิ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินกันนะครับทุกคนน่าอร่อยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับพอลงมาจากโซนอาหารนะก็จะมี มี ตรงม้านั่งตรงนี้นะครับแล้วก็มีชิงช้าให้เรานั่งนะ นี่ เดี๋ยวมาดูน้ำตกกันน้ำตก คนครับเนี่ยน้ำตกแบบใกล้ชิดเลยนะ สวยนะ แล้วก็มี เนี่ยละอองน้ำจากสายนะครับผมก็สามารถมานั่งเล่นกันตรงนี้ได้นะ มันก็จะได้แบบ ความเย็นจากน้ำตกเนาะแล้วก็ละอองน้ำจากตรงนี้นะเข้ามามันก็ถึงจะมีแดดแต่ก็ไม่ร้อนนะเพราะมีต้นไม้ปกคลุมอยู่นะครับผมนี่นะครับทุกคนหลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ตบท้ายด้วยของหวานเป็นชาเขียวปั่นนะครับผมมานั่งกินแล้วก็ดูบรรยากาศข้างหลังผมดูดิ โอ้โหอย่างฟิน ฟังดนตรีคอเบาๆจากทางร้านที่เปิดให้นะ โอ้โหมันรู้สึกรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์มากเลยทุกคน อยากมาไหม อยากมาบ้างยัง มาสิ เขาไม่ได้จ่ายเพื่อที่จะให้เราพูดนะครับ <laughs> แต่เรามาเรามาเองแล้วมันก็โอเคเองอ่ะ คือมันดีอ่ะ อยากให้ทุกคนลองมาดูอ่ะ หืม อร่อยมาก <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ คลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม เวลาผมอัพขึ้นไปนะ ก็วันนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย